ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ siriraj พยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ สุขภาพฟันของลูกน้อยจะเป็นเช่นไร อยู่ที่การดูแลรักษา คุณพ่อคุณแม่จะเลี้ยงลูกอย่างไรให้ห่างไกลจากฟันผุ ทันตแพทย์พร้อมให้คำแนะนำค่ะ เด็กไทยฟันผุกันมาก สาเหตุเกิดจากอะไรคะ
โดยปกติฟันน้ำนมเริ่มสร้างตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ ถ้าคุณแม่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอ ฟันน้ำนมของลูกที่โผล่ขึ้นมาในช่องปากจะมีความแข็งแรง แต่ถ้าคุณแม่ปล่อยให้มีคราบแบคทีเรียเกาะอยู่บนผิวฟัน เมื่อเด็กรับประทานอาหารที่มีน้ำตาล แบคทีเรียจะย่อยน้ำตาลและปล่อยกรดออกมา ซึ่งกรดก็จะไปดึงแคลเซียมออกจากผิวฟันทำให้เกิดฟันผุ จากการสำรวจเด็กไทยอายุ 2-3 ปีพบฟันผุประมาณ 60% ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากให้เด็กดูดนมแล้วหลับคาขวดนม หรือการที่คุณแม่ไม่ได้แปรงฟันให้ลูกก่อนนอนหลังดูดนม ทำให้เป็นสาเหตุให้เกิดฟันผุค่ะ
เมื่อรู้สาเหตุแล้ว การดูแลฟันของลูกน้อยควรทำอย่างไรดีคะ
เมื่อลูกเริ่มมีฟันขึ้นอายุ 6 เดือน คุณแม่ควรให้นมลูกเป็นเวลา และให้ลูกดูดน้ำตามหลังดูดนมทุกครั้ง ควรฝึกลูกเข้านอนโดยไม่หลับคาขวดนม และให้ลูกเลิกนมกลางคืนเมื่ออายุประมาณ 9-12 เดือน นอกจากนี้คุณแม่ควรแปรงฟันและใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้น โดยแปรงฟันทุกวันวันละ 2 เวลา เช้าก่อนนอน และควรฝึกลูกใช้แก้ว ดูดหลอด ตั้งแต่อายุ 6-12 เดือน เพื่อให้ลูกสามารถเลิกขวดนมได้เมื่ออายุ 1 ขวบครึ่งค่ะ
เด็กที่ไม่ชอบการแปรงฟัน จะมีวิธีการจูงใจสอนเขาอย่างไรให้แปรงฟันได้ถูกวิธีคะ
ควรเริ่มตั้งแต่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น โดยการใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดในช่องปาก เพื่อให้ลูกคุ้นเคยกับการมีสิ่งของเข้าปาก เมื่อลูกเริ่มมีฟันขึ้น สามารถใช้แปรงสีฟันให้ลูกกัดเล่น เพื่อให้ลูกยอมรับการแปรงฟันได้ง่ายขึ้น เด็กเล็กส่วนใหญ่มักไม่ร่วมมือในการแปรงฟัน คุณแม่สามารถสร้างบรรยากาศในการแปรงฟัน หรือหานิทานเกี่ยวกับเรื่องแปรงฟันมาเล่าให้ลูกฟัง เพื่อให้ลูกเข้าใจเหตุผลว่าทำไมต้องบังคับให้ลูกแปรงฟัน คุณแม่ควรจะชื่นชมให้รางวัลลูก เมื่อลูกสามารถให้ความร่วมมือในการแปรงฟันได้ดีค่ะ
ลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรกนะคะ ถ้าดูแลฟันน้ำนมได้ดี ฟันแท้ก็จะดีตามค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน